คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ตอนออกกำลังกายไหม ตั้งเป้าไว้1ชั่วโมง แต่ออกกำลังกายจริงได้แค่15นาที ซื้อหูฟังมาใส่แต่ก็แป๊กตลอด ใส่แล้วก็หลุด หลุด ที่นี่ก็หลุด โดนเหงื่อแล้วก็พัง โยนทิ้งไปอันแล้วอันเล่า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป Jabees ขอเสนอหูฟังรุ่น bsport หูฟังที่ออกแบบมาเพื่อคนรักการออกกำลังกายโดยเฉพาะ มาพร้อมกับระบบล็อก2ชั้น สายรัดปรับระดับได้ ระบบกันน้ำกันเหงื่อระดับ IPX4 ไม่ว่าจะโดนเหงื่อแค่ไหนก็ไม่พัง ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม ราวกับมีวงดนตรีมาเล่นสดที่ข้างหู และนอกจากนี้ยังมีระบบ Duo Microphone ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ทำให้ไม่พลาดการติดต่อขณะออกกำลังกาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากมาย
เชื่อเถอะค่ะ มันดีจริง ๆ
หูฟัง Jabees มีให้เลือกถึง4สีตามสไตล์ที่คุณชอบ รับประกันถึง1ปีเต็ม คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา 1,490 บาท สั่งซื้อวันนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อได้ที่ www.jabeesbsport.com